เฮ้ยนี่แจ๊ปเปอร์สวยแล้วก็ดูดี และก็ปลอดภัยจากแสงแดด
พี่จูเนียร์แดดเผาตุ๊กตาไม่ได้หรอก
อ้าวคุณยายบอกว่าโดนแดดมากๆไม่ดีสำหรับทุกคนแม้แต่ของแจ๊ปเปอร์ นี่ไม่ต้องห่วงแจ๊ปเปอร์แสงแดดทำอะไรเธอไม่ได้อ๋อแจ๊ปเปอร์ช่วยด้วยช่วยด้วยแจ๊ปเปอร์ตกลงไปในสระเขาว่ายน้ำไม่เป็นน่ะ ช่วยด้วย <laughs> โธ่แจ๊ปเปอร์เป็นไรเปล่า เมลิซ่าเธอช่วยชีวิตแจ๊ปเปอร์
อ๋อไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรแต่เป็นความกล้าหาญที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในชีวิตนะ
เมลิซ่ายายเคยบอกพวกเราแล้วใช่ไหมว่าห้ามเด็กๆลงสระโดยที่ไม่มียายคอยดูเป็นอันขาด
แต่เจสเปอร์ตกลงไปในสระหนูเลยโดดลงไปอ่ะ
เมลิซ่าช่วยแจ๊ปเปอร์ค่ะคุณยายเขาตกลงไปในสระแล้วเมลิซ่าก็ช่วยเธอไว้
โอ้เมลิซ่าเป็นความจริงเหรอเนี่ย
เธอเป็นฮีโร่เมลิซ่าฮีโร่ตัวจริง
หนูเก่งจริงๆเลยจ้ะเด็กน้อยยายภูมิใจในตัวหนูมากๆ
ไม่น่าเชื่อเลยหนูเป็นฮีโร่
ทีนี้ฉันโง่เองฉันบังเอิญทำแจ๊ปเปอร์ตกลงไปในน้ำแต่โชคดีที่เมลิซ่าอยู่ด้วยเธอโดดลงไปแล้วก็เอาเขาขึ้นมา
ไม่เห็นกล้าหาญเลยถ้าเป็นฉันนะฉันก็ทำอย่างเดียวกันนี่แหละ
นี่พี่จูเนียร์เขาลืมเล่าให้เธอฟังเรื่องนกยักษ์ที่บินมาจากฟ้าแล้วก็จัสเปอร์ เนี่ยฉันนะว่ายน้ำเร็วมากเลยและฉันก็คว้าจัสเปอร์ออกมาจากปากนกยักษ์นั่น
ฮะ
แม่เจ้าเว้ยกล้าหาญจริงๆ
เมลิซ่าไม่มีนกยักษ์สักตัว
ไม่มีนกยักษ์
ไม่มีสิเธอไม่เห็นมันเพราะเธอมัวแต่หลับตา
งั้นเหรอ
ใช่เธอหลับตา <laughs> เพื่อนๆถึงไหนแล้วอ่ะอ๋อใช่ ฉันคว้าจัสเปอร์จากนกยักษ์แล้วพูดว่านี่เจ้านกยักษ์ฉันจะไปฟ้องแม่เธอคอยดูนะ
ว้าว